หากท่านฝันเห็นหนอน ได้จับหนอน หรือมีหนอนมาไต่ยั้วเยี้ยอยู่ข้างกาย หรือฝันเห็นหนอนที่อยู่ในศพซึ่งมีสภาพกำลังเน่า ตามตำราไทยโบราณท่านว่าเอาไว้ว่า ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภจากการเสี่ยงโชค และสำหรับคนที่ทำมาค้าขาย ก็มีแนวโน้มว่ากิจการจะรุ่งเรือง มีการค้าขายที่ดียิ่งขึ้น และสำหรับเลขเด่นเป็นมงคลจากการฝันเห็นหนอนนี้ ก็มีอยู่หลายตัวเลขด้วยกัน ท่านสามารถเลื่อนลงไปดูได้ในช่องคำบรรยายข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม ขอให้ทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่กดไลค์หรือกด Subscribe เพื่อติดตาม มีแต่ความสุขความเจริญ ประสบแต่โชคดี มั่งมีมหาศาลกันทั่วหน้าทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ